คลิปนี้ จี พี เอส ของเขาจะพาทุกคนไปพักผ่อนที่พูลวิลล่าชะอำกับเดอะแก๊งหน้าใหม่ของเรา ที่มาถึงก็พากันโดดน้ำคลายร้อนกันอย่างสนุกสนาน ตกเย็นพากันนั่งคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์พร้อมกับเครื่องดื่มเย็นๆ และปิดท้ายวันไปกับการร้องเพลงคาราโอเกะด้วยกัน จะเป็นทริปที่สนุกสนานกันขนาดไหน ตามไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน จี พี เอส ของเขานะคะโบค่ะ
เจมส์ครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ นี่ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปไหนกัน
เราจะไปพูลวิลล่าที่ชะอำ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมหาชัยนะคะ เราจะมาแวะซื้ออาหารทะเลกันที่นี่ก่อน
ใช่
เรามีนัดเพื่อนไว้ที่ร้านอาหารแถวสมุทรสงคราม
แม่กลอง
อ่ะแถวแม่กลองนะคะ แล้วเราซื้ออาหารทะเลกันเสร็จแล้วเราก็จะไปเจอเพื่อนกันไปเข้าไปตลาดกัน
ไปห้าคนพาทัวร์มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เราจะซื้ออะไรบ้าง
กุ้งกับปลาหมึก กุ้งกับปลาหมึกเท่านั้น
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
เออซีฟู้ดด้วย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว เรามาสายนะเนี่ย
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงนะคะ ตลาดที่นี่เขาก็ยัง ตลาดที่นี่เขาก็ยังเปิดอยู่นะทุกคน แต่ว่าคนก็จะน้อยลงกว่าตอนเช้านะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีให้เลือกเหมือนตอนเช้าหรือเปล่า เพราะปกติแล้วอะเราจะมาช่วงเช้ากันมากกว่านะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตลาดกัน เอาหมึกนี้โลนึงได้หมึกแล้ว
ได้ เป็นหมึกอะไรนะ
หมึกกล้วย หมึกกล้วยใช่ไหมกล้วย หมึกกล้วย กล้วยเรือบ้าน
อืม
เพราะว่าแบบมันมีปีกเหมือนเรือเลย
อ๋อมีปีกอะไรเป็นเรือไม่ไม่เรียกว่าอะไรหมึกกล้วยกล้วยนก
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอาไปถือแล้วกุ้งมันต้องเป็นกุ้งอะไรอ่ะ
มันไม่มีกุ้งแบบสดๆแล้วอ่ะ เพราะปกติถ้ามาตลาดเช้าใช่ไหม มันจะมีกุ้งแบบสดๆเลย ตอนนี้เหมือนเขามันเขาจะน็อกกันไว้แล้วอ่ะ
อืมเอ้ยเต็มไม้เต็มมือแล้วเว้ย
ไม่มีใครช่วยถือเลย
อ่า
โลนึงค่ะ
ครบยัง
ครบแล้ว
เรียบร้อยจ้ะ
มันได้เกินเยอะมากเลย ไปกัน เดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนที่ร้านอาหารกันนะคะ
ไป
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารที่เรานัดเพื่อนกันไว้แล้วนะ ชื่อร้านอะไร
จะบอกว่านัดเพื่อนอ่ะเพื่อนนัดด้วย
เรามาเลทเดี๋ยวเราเข้าไปเจอเดอะแก๊งเราดีกว่าไป สรุปชื่อร้านอะไรเธอยังไม่บอกเลย
ริมน้
ริมน้ำ สั่งยาง สั่งยาง
อะไรเพิ่มไหม
สั่งยาง
สั่งแล้ว
ถ่ายได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเป็น
อืมก็
เราไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามถ่าย
อันนี้คือไฟบังคับนะ
ไม่ได้ห้าม
ไฟบังคับนะ
ห้ามถ่าย
นี่คือเดอะแก๊งของเรานะ
ห้ามถ่ายตอนที่ตอนนี้
รถติดมากพระรามสอง
อ่ะลองดู
ไม่เห็นจะติดตรงไหนเลย
แต่เราขอไปสั่งอาหารก่อน ชื่ออะไรคะ
เร็วๆลงคลิป ล้านวิวนะพี่กรณ์เลยดี
ไอ้ไอ้ยินถามอ่ะมีโปรแกรมไปไหนต่อ
ไม่พี่ถามผมมันไม่ได้ถาม
ว่าจะไปแมคโครไปไหม ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปแมคโครเพราะว่ายังต้องซื้อของสดก็เลยจะมาแวะแมคโครเพชรบุรี
จริงๆต้องมาซื้อที่นี่แหละก่อนเข้าไปพูลวิลล่า
ชื่ออะไรคะ
เขามีผ้าเช็ดตัวให้ไหม
ไม่รู้อะ
ปัญหาระดับชาติ
<laughs> ไม่ไม่
เนี่ยพี่ไม่ได้เอามาพี่จะซื้อพาที่ตัวเนี่ย
เขาไม่ตอบอะ ชื่ออะไรคะ
นี่ไงเสื้อพี่ไว้นี่ไง
ชิกรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออินครับ
ชื่ออะไรคะ
หนาวครับ
หนาวเหรออากาศแบบเนี้ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อไวตูน
ไว้
ำไว้ตุน
ไหนเติน
ไหนคนชื่อตูนนะคะ
ไม่มา
นี่ข้าวผัด อันนี้หอย หอยหลอด
พอไหม
พอแล้ว กินกาแฟไปก็เลย อันนี้คือเมนูหมึกผัดกะปิที่ได้รับพระราชทานนะคะ
ดี
ชิมซิอร่อยไหม เธอ
เขาไม่มีช้อนกลางเราให้ใช้ช้อนปู
นี่อยู่นี่ เดี๋ยวปลาก็มา
อืม
อร่อย
อืม
อร่อย
ขอเกมบ้าง
นี่ เขาได้รับรางวัลพระราชทานเลยนะ
อร่อย อร่อย ดีไหม
ดีไหม
แสบคอเลย งั้นหาไปเรื่อย
นะคะขับรถตาม มองไม่เห็นหรอก
ถ้าขับรถตามมาเจอที่หัวหินเลย
ย้อนแสง
เจออะไร
เจอไว้กำลัง
เจอเจอว่าไม่ได้อยู่ที่ที่ผักอยู่ข้างล่าง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแวะแมคโครกันต่อ อึ๊บ อิ่มไหมเมื่อกี้
ไป อิ่มมาก โอ้แต่ว่าหมึกผัดกะปิอร่อยนะ
จริง ร้านเป็นร้าน local นะคะ ก็เมื่อกี้เพื่อนแนะนำมา ก็แต่ว่าอาหารออกช้านิดนึงเนาะ
ใช่
แต่ว่าอร่อย ชื่อว่าร้านริมน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาทาง แม่กลองแวะกันมาได้นะคะ
เขาไข่มุกสิบเก้าบาทราคาคุ้นๆมา
ยังมีสิบเก้าบาทเลยตอนนี้ยัง
ที่หนามันกินไง
ตอนนี้เราก็ถึงแมคโครแล้ว เข้าไปเลือกซื้อของกันกัน
กินอะไรดี
ฮะ
ซื้ออะไรดี
กินอะไรดี
เออซื้ออะไรดี
ซื้อหมู ซื้อหมูไปย่างกัน พาพ่อบ้านมา แมคโคร <laughs> เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวในทริปนะคะก็เลยให้พ่อบ้านเป็นคนจัดการ
จานน้ำมันไหม
มีที่บ้านมีใช่
น้ำมันมีให้ไหม
น้ำมันน้ำมันไม่มีแต่ว่าที่นี่มันไม่ได้ขายเป็นขวดปะ
ตะเกียบ
มีขายไม่หมดเลย
หมายถึงว่า
เอาเมเหรอ
ถ้ามันทอดมันก็ต้องใช้เยอะ
เออก็
ทอดเฟ
ก็ต้อง
ขวดใหญ่
รนช์ฟราย
ขวดใหญ่ ไส้กรอกแดงพี่กรณ์ พี่กรณ์นู่นไส้กรอกไหม มาซื้อไส้กรอกแดงทอด
โอ้โหโห
ต้องอันนี้ปะถึงอร่อย หรือว่าอันนี้
มันเยอะไป
อันนี้เหรอ
พอดีกินไหม
ตอนเนี้ยพอดีมั้ย
ไม่เอาไส้กรอกแดงเหรอ
อันนี้พอดีเลือก
อยากกินไส้กรอก
ไอ้อันนี้เยอะไป โบจะกินแบบไหนแบบนี้
อยากกินไส้กรอกแดงทอด
เนี่ย
อ่างั้นเอางั้นเป็นไส้กรอกแดงไปก็ได้ เอาอันไหนไป อันนี้ใช่ป่ะ
เออนี้ก็ได้
เอาเนี้ยแหละ
นี่เราเราผ่านกล้องเราต้องเซ็นเซอร์แบรนด์ด้วยดิเออ
เซนเซอร์แบนเหรอ
ไม่ใช่เซนเซอร์แบนเราต้องทำอย่างนี้
ก่อนเป็นพรีเซนเตอร์ไส้กรอกแดง
เราทำอย่างนี้
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
เอาไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นก็คือเป็นแบบนี้แบบนี้นะแบบนี้นะอ่า
ไม่เห็น อันนี้คือสัน
ตัดคอ
เอาปะ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ยาวๆไปที่พักเลยจ้า กว่าจะเข้าที่พักได้ก็
สามโมงแล้วเดี๋ยวไปถึงที่พักก็สี่โมงพอดีไปถึงโดดน้ำเลย
จริงเหรอ
จริง
ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ร้อนมาก
ไม่พักไหนเลยเหรอคะ
โดดน้ำกิ๊กห้วยบูด
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอที่พักนะคะ ง่วงไหม
อ่านิดนึง
หลับได้เลยนะ
ฮะเราเลย
หลับได้เลย จะถึงแล้วค่ะ อีกกี่นาทีคะ
เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีก็ถึงแล้วบรรยากาศดีมากวันนี้ทุกคนแต่แอบเจอฝนนะนิดนึง
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นไอ้ทางกลับรถข้างหน้า เห็นไหมไอ้ โอเค
ตาม Google Map มาแล้วก็หลงทางเรียบร้อย โดนหลง
โดนหลอก
โดนหลอก
โดนถนน Google Map บอกว่าไปได้แต่ว่าพอจะไปโดนทางรถไฟขั้นอยู่
Google Map ต้องมาสำรวจทางใหม่นะคะไม่อัปเดตนะอย่างนี้
ต้องอัปเดตนะเหมือนหลงเข้าไปคันนึงแต่ว่าตอนที่เราเข้าไปก็มีคันออกมาเหมือนกันก็คงหลงเหมือนกันแหละ
อ๋อใช่มันมีคันสวนออกมา
ใช่ทะเบียนภูเก็ตคันนั้นแหละ
เออใช่ โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน
ต้องอัปเดตนะคะฝากด้วยนะคะ ถึงแล้วฮะทุกคน เดี๋ยวลงไปดูกัน กว่าจะหาทางเข้ามาได้ หลง เขาบอกว่ามีเบอร์แม่บ้านอยู่ข้างหน้าให้โทรหาได้ ไม่เห็นมีเบอร์เลย อ๋อนี่ไง
เออ เบอร์แม่บ้าน
อ้าว มันเปิดแล้วนี่ แต่ว่าต้องโทรก่อนใช่ไหม
เออลองโทร
สวัสดีค่ะ พอดี คุณเอกใช่ไหมคะ พอดีมาถึงแล้วอะค่ะ ฟูจิสอง
เข้าได้เลยครับ
อ๋อ ไม่ อ๋อ คือกุญแจก็คือวางบนโต๊ะนี้ใช่ไหมคะ
ทะเบียน
ใช่ครับนั่นเลยครับ
อ๋อ โอเค
รอตังค์เข้าก่อน
นี่เรามาถึงที่พักแล้วอย่างที่บอกตาม
ไม่อันด้วยรอบนี้ได้เต็มเต็ม
ต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะมาพักที่พูลวิลล่านะคะ นี่ก็คือพูลวิลล่าของเรา ชื่อว่าฟูจิเฮานะคะ
ล้างก่อนยังไม่ได้เปลี่ยน
นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูด้านในพร้อมกันดีกว่า พาชมด้านในหน่อยค่ะ เข้ามาด้านนี้ก็จะเจอ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
สระว่ายน้ำ
อันนี้ไม่ได้อ่ะ
พังเหรอ
มันไม่พังแต่ยาแนวมันน่าจะบาดตูดอยู่
ยังไงนะ
มันดูคมๆอ่ะ
เล่นเล่นได้ใช่อุ้ยแต่ว่าปกปกติมันต้องมีน้ำ
ไหน
ไหลปะ
นี่ไงมันสวิตช์วาล์วน้ำอยู่ตรงนี้เปิดได้
อ่า
มันต้องเปิดวาล์วน้ำก่อน
<laughs> โอ้ ด้านขวามือตรงนี้
พอมันจบจบ
เป็นห้องนั่งเล่น นี่มีโซฟา มีคาราโอเกะตรงนี้ ช่าง ตรงนี้เป็น โต๊ะกินข้าวที่สามารถเป็น โต๊ะพูลได้ด้วย อ่ะเชือกชูชีพ เก้าอี้ มีบอล นี่จะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนั่งเล่นนะคะ
ง่ายสุด
มันแทงไม่ได้นี่
เอาจะให้ได้ก่อน
แล้วก็เครื่องครัวนะคะ มีครบเลย มีเป็นหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อน อ่า มีเครื่องปรุงด้วย ไมโครเวฟ อ่า แก้ว จาน หม้อ ครบ มีตู้เก่งให้ด้วยสองชั้น อุ้ย นี่ สั่งเซเว่นได้ด้วยทุกคน เกี่ยวเลย นี่ เราไปดูห้องนอนดีกว่า ห้องนอนจะมีสองห้องนอน
เราใช้เป็นผู้มาเยือนแทน
เราพาไปดู
คือมันเป็นเกสไงเป็นเกสเป็นใครชมก็ได้มันดูได้หมดแหละ
อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง เอาห้องนอนที่สอง เลขสอง อึ๊บ เขาบอกว่าเปิดแอร์ได้เลยเด้อ นี่ นอนได้สี่คน มีผ้าขนหนูให้นะ แล้วนี่ก็เป็นห้องน้ำ โอ้ ดูดีเลย มีเป็น อาบน้ำอุ่นให้แล้วก็ แชมพูยาสระผมครบ เฮ้ยดูดีนะ ขอเปิดแอร์กัน ไปดูอีกห้องนอนหนึ่ง น่าจะเหมือนกัน
นี่ ไว้เอากระเป๋า
ห้องนอนหนึ่ง
ฝากปิดด้วยนะ
เหมือนกันเลยค่ะมีทุกอย่างเหมือนกันห้องน้ำเตียงนอน นอนได้สี่คนเหมือนกันแล้วก็ ห้องน้ำ เหมือนกันเลย ว้าว โอเคอยู่นะ แอร์ไว้
พี่นอนกับเจมส์ไอ้โป้นอนคนเดียว
ขอจะนอนกับเจมส์ อ้วนพี่ไวบอกว่าจะนอนกับเธอแล้วเขานอนเตียงหนึ่ง
พี่พี่พี่จะนาผมเหรอพี่เอาวัสลีนมาปะเนี่ย
ที่พักพูลวิลล่าของเราคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ลองตามรอยเรามานะเดี๋ยวตอนนี้เราขอไปพักผ่อนแล้วก็เก็บข้าวเก็บของแล้วเจอกันอีกทีนะคะ
ไปเราไปเล่นน้ำกันเอ้ยเราไปเล่นสไลเดอร์กันอยู่ โอ้โอ้ พอพอได้อยู่สไลเดอร์
นี่เขามีโต๊ะให้ด้วย โต๊ะสำหรับนั่งข้างนอก มันนั่งกันได้ใช่ไหมเนี่ยข้างนอกแอบแอบแคบนะคะข้างพื้นที่ข้างนอก
ไม่ต้องแอบอะแคบเลย
อ่า
ตูด ไปคิวขึ้นตูด
เออ โอ้ยแล้ว โอ้โอ้ระวังลื่น
ตะคริวกินอ่ะ เราไม่ปั่น
อุ้ย
ออกนอกบ้านไปเก็บด้วย
ไปเก็บมาด้วย นี่แก้วฉันมีเชือกเขียว
ว้าว
เขายิ่งใหญ่ก็ยังจะพอจะแก้ไข ไป
ตัวเปื่อยไปยังอะ
เปื่อยแล้ว
อะไรวะ
วะ
ความวุ่นวาย จากเล่นน้ำอยู่กลายมาช่วยกันปิ้งกุ้ง
ปิ้งกุ้ง
ไม่เคยคิดว่าปิ้งกุ้งมันจะยุ่งยากขนาดนี้
เราจะไปย่างกุ้ง
ไฟแรงเกิน
เพราะเราหิวกุ้ง
อะไรวะ
มันไม่ร้อน
ไม่มันร้อน
โอ้มันจะเหนื่อย
มันจะไม่ร้อนมันจะไม่แซ่บ
ไม่กลัวมากพอ
เขาย่างก็ได้เขาย่างก็ได้ไว้จะกินงั้นเอาหมูชิ้นหนึ่งมาแค่เพราะหมูมีสี่ห้าชิ้นอยู่เอาหมูมาชิ้นเดียวพอ
ตอนนี้เรากำลังเคลียร์กันเรื่องอาหารการกินตอนนี้นะครับ
ใช่ฮะกดถ่ายหรือยังอ๋อใช่ถ่ายแล้ว
เราแข่งกันห้าคนไง เราโหวตคนที่แม่งโคตรไม่เนวาน่าที่สุด แดกเบียร์หนึ่งแก้ว
ขยายความเร็วหน้าเนี่ย
เคยเคยเห็นหน้าปกเด็กที่มันว่ายน้ำหนีปะ
เคย
Smell Like ปินอ่ะ
ใช่
อ่ะ
ขยายความคือถ้ามันไม่เหมือนที่สุดคนนั้น
อ่าพอดี
อย่างแรกเลยพี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ผมเป็น
ไม่จริง
คนถือกล้องนะครับ
มันมันไม่ต้องว่ายน้ำพี่กรณ์มันแค่แบบ
ไม่ได้พี่ทำไม่ได้
อะไร ไอ้ลิงจริงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยยอมได้ยังวะ ยอมได้
อ่า ขอเหตุผลที่คุณทำไม่ได้นะครับ
ฮะ
ขอเหตุผลที่คุณทำไม่ได้นะครับ
อ๋อว่ายน้ำไม่เป็นครับ
ลงมา
ไม่เอากลัวน้ำ
กดอ่ะ ไอ้เหี้ยผมใคร
ดูหน้าผมนะครับ อะไรวะ
กลัวน้ำ
กุ้งหอมมากเลย
หอมจริง
อ้าวลุกไปหอมสิ
หอมกุ้งเหรอ
เฮ้ยหอม
เฮ้ย
อ้าวหอมหอมเลย
เฮ้ยหอมหอม
เธอมีคน request ว่ะ
ว่า
หอมเธอ
เอากล้องล่ะกล้องล่ะกล้องล่ะ
ฮะ
หอมพี่ไว้ไปหอมพี่ไว้ไป
เออว่ะ
อะไรเนี่ยอะไร
พี่ไว้มีคน request อ่ะ
ไม่ใช่กูกูไม่ได้เป็นเกย์ไอ้เหี้ยเสียภาพพวกกู
ฮะ
เป็นเกย์เหรอ
อะไร
พี่พี่บอกว่าพี่พี่อยากนอนกับน้องไหมเหรอ
ไป
พี่
นี่เขารู้นะเขาเขาเซ็นเซอร์หัวนมตัวเองนะเขารู้กฎ
นะ นอนด้วยกัน
YouTube อยู่นะ
นอนด้วยกันเฉยๆ
นอนด้วยกันนะ
บอกว่า บอกพี่กูรักมึงว่ะอย่างเงี้ยเปล่า
แต่ไม่ได้ทำอะไร ฮะ
พี่กูรักมึงว่ะ
ช่างเถอะ
หนังเรื่องหนึ่งของประเทศไทยนี่
แสบตูดเลยนะเนี่ยนะ
อันนั้นอันนั้นมันเพื่อน
อ๋อ
อันนี้เป็นพี่
อ๋อภาคสองไง
เอาข้างสอง
เออ
พี่กูรักมึงว่ะ
พี่
ครับ
อะไรนะขอขอสกิปต์นิดนึง
แชมพู Head and Shoulder มันแบบ
เออครับ
พี่กรณ์
มันลื่น
ไม่โฆษณาเข้ามาเมื่อกี้โฆษณาเข้ามาพอดีเออโฆษณาให้หน่อยชูเดอร์
เข้าใช่ป่ะเขาบอกว่า พี่
ฮะ
ผมผมรักพี่ว่ะ
อะไรนะ
พี่
อืม มึงไม่ต่อเองนะ
ไม่ประเด็นคือ
กูกูมืออาชีพนะเดี๋ยวก่อน
ทำไมต้องรับส่งสายตาด้วยตาหวานกันด้วยอ่ะ
ก็มันเอาจริงอะเอาจริงก็เล่นจริงสิ วันนี้ทริปปาร์ตี้ เราทีมกราฟิก
ปาร์ตี้ห่อละ ยี่สิบใช่ไหม
พูลวิลล่า พูลวิลล่า ก่อนพูดหน่อย
โอ้
ก่อนพูดหน่อย
ฝั่งนู้นร้อนซะแล้ว
ร้อน
ฝั่งนี้รู้สึกเย็นแก้ว
หนาวพูดหน่อย
อะไรนะ
ง่วงง่วงเอ้า ชน
โช
บอลยังไม่เตะเลยอย่าเพิ่งง่วงไอ้หนาว
ผมไม่ดูบอล
กัดมาก
ต่อยาก
ช็อตช็อตฟิวสุด
ลูก
เฮ้ยก็เราว่า
แค่บวชอยากให้บวช
ไม่ได้
ถ้าบวชอยากให้รู้ว่าได้
ต้องเคลียร์ตัวเองให้เคลียร์ก่อนถึงจะบวช
กัดปุ๊บตัวมันอ่ะอยากก็เป็นทอร์นาโดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตาย
ไม่มันมันเปล่ามันเงี้ยมันลงอารมณ์มันฟองแบบ
ใช่มันลงเลยนะ เด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิง
อ่ะ welcome หนาวนะครับผ่านไปประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมง ใช่เหรอวะ แล้วลากที่ ต้องต้องซ่อมนะหายไปอ่ะ ไหนว่าจะไม่หลอก Good morning ตอนเช้าค่ะทุกคน Good morning ตอนเช้า
Morning
ตื่นหรือยัง
ยัง
Good morning
ฮัลโหล
อุ๊ย เราอาบน้ำกันแล้วนะ เจมปวดหัว
มันก็ควรจะปวดเลยไหม
อันนี้คืออาหารเช้าของเราเหรอ กับต้มโค้งตอนเช้าเนี่ย
ไม่ร้องเพลงต่อไปอีกมา
คุณพ่อบ้านทำอะไรคะ
มีเสียงไหม
อุ้ย สูตรพี่กรณ์อร่อยมาก เราสบายมากตื่นมาพร้อมกินเลย คนเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงเขาทำอาหารให้กินเนี่ย
พอรักกันเอาไปวาง
เรารักกันได้ไหมครับ
นอนกันที่ไหนนะ
ตีสี่ พี่ไว้เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนสบายไหม
ดี
จะขับรถได้ไหม
ดีมาก
ได้ได้
ไปโมไป
ไปช้อปปิ้ง
เฮ้ย ไม่จะบอก
ไม่อยู่แล้ว
นี่น่ากินมาก
มาแล้วเมนู
เห็นไหม
เมนูประจำก็ไส้กรอกแดง เมนูขายเมนูขาย
แบบว่า
เมนูเจอ
ช้อปปิ้ง
มันคือยี่ห้อเดียวกับที่พี่
ใส่ ปลาหมึกปูอัดที่เหลือ ไส้กรอกแดงด้วย
เรามีน้ำจิ้ม
ปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกไอ้ปูอัดมีกลิ่น smoke ด้วยนะ smoke จากไอ้ฟิชโชไหมว่า
พี่ไว้ พี่ไว้ กินกับกล้องหน่อย
ร้อนๆมากๆเช้าร้อน
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย
อร่อยโอ้มันขนาดนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยบอกให้เขากล้องเล่นเต็มแล้ว
พี่เป็นยูทูบเบอร์
ว้าวท็อปปิ้งใหญ่มากดูไปก่อนล้น
อือปูอัด
ดีแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะจะขอสัมภาษณ์ทุกคนว่าทริปนี้เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม สนุกไหมคะ
ดูหน้านะครับแดงขนาดนี้
อันนี้คือ
แพ้แดด
อ๋อแพ้แดดโอ้ไม่คนแพ้แดดคุณพี่กรณ์นะคะ
อาหารอร่อย
โอ้ย
ต้องอร่อยอยู่แล้วป่ะพี่
ทำเองด้วย
สนุกครับสนุกมาก
สนุกมากพี่ไว้
ปาร์ตี้ดีสระน้ำดี ทุกคนโอเค บอลแพ้แต่ ไม่เป็นไร happy happy ร้องเพลงทั้งคืน
เยี่ยมไหมมาอีกไหมมาอีกไหม
มา
นี่นี่นี่เบียร์ก็มีเพื่อนก็มีน้องก็มีขาดอะไรนะ
มามาขอเดี๋ยวขอ รวมรวมพี่ว่าพี่ว่ามา โอเคค่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย
ใช่ให้ให้พวกเราจะได้มารวมตัวกันอีกนะ
บ๊ายบายทุกคน
เย้
เราหิว